เธอรู้ไหม เวลาเราเห็นเธอ เธอมาทำให้หัวใจเราสื่นหม้อกอกเลยนะ เวลาเธอทักหาเรา เรายิ้มเป้ยเป้ยย่างอ้อมบ้านทั้งวันเลยนะ แล้วเราก็ห่าวดองดองเบิดมือเบิดวัน คือจังคนเป็นบ้านี่แหละเธอ
เธอทำความรู้สึกเราหมุนอุ้ยปุ้ยไปหมดแล้ว
เอา ถ้าเธอมาพูดแบบนี้ แสดงว่าเธอเปิดอาลาดกับเขาแล้วสินะ
เราจะเอาเธอไปโผด
ห่วย เธอจะมาพูดแบบนี้ไม่ได้ ถ้าเธอมาพูดแบบนี้ เราจะใส่กกหูเธอหงายปากงางเลยนะ
เธอพูดซะน้ำตาเราไหลผ่านหน่วยเลยนะ
อย่ามาทำซิกงิกใส่เรา เราบ่มัก มีอะไรก็บอกกันมาตรงๆเลย เข้าใจไหม ถ้าพูดแบบนี้อีก เราใส่กกหูเธอหูหลุบจริงๆนะเธอ
เธอก็เหมือนกัน เราจะตีเธอแค่หลุดเลยนะ